อ่ะเข้าเรื่องไหมอ่ะเข้าสาระไหมสาระเดียวที่จะได้จากวันนี้ก็คือน้องดังสารภาพรักน้องจุงนี่แหละ
เอาเลย โอ้ โอ้โห
เดี๋ยวจุงจุงมานี่ก่อน
ไม่ได้ไม่ได้เขาพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้สารสารภาพ
สาระเดียวที่วันนี้เนี่ยน้องจุงจะได้จากน้องดังก็คือสารภาพรักครับผม
อืมสารภาพรัก
เออสารภาพรักเอาก้าวมานี่มาจุงน้องจุงก้าวมานี่มาแต่ว่าก้าวที่ดีก็คือก้าวมาอยู่ในใจน้องดังเนี่ยแหละ
โอเค โอ้
โอ้
เอา
ผมก้าวไม่เป็นเลยครับอย่างนี้
อ่ะเมื่อกี้ถึงไหนแล้วอ่ะทีมงานกระซิบบอกว่าอะไรแล้วพี่เข้าเรื่องได้แล้วนะครับผมพี่เข้าเรื่องแล้ว late แล้ว late แล้วนะอ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกันเอางี้เฮ้ยเราเราเราแบบฝากผลงานไหมพอฝากผลงานเสร็จเดี๋ยวให้จุงกับดังแบบอวยพรเซ็นทรัลในการครบรอบเจ็ดสิบห้าปีหน่อยเหมือนกับอวยพรวันเกิดเนาะเอาฝากผลงานก่อนเลยแล้วกัน
อ่าได้ครับผมก็ผลงานผลงานที่เราจะมาฝากวันนี้นะครับ ก็แล้วแต่ดาวนะครับ <laughs> แล้วแต่ดาวเหมือนเดิมนะครับผมก็ดูได้ทาง YouTube แล้วก็วิวนะครับผม
อ
ดูย้อนหืลัง
ม
หนึ่งถึงแปด เลยนะครับ
ดูไหมดูไหมดูย้อนหลัง
อะไรมีมีเหรอ
ครับผมมี
ได้
อ๋อ
อ๋อ ครับผมแล้วก็มี Feel Fan Fun Camping Concert นะครับสามารถดูได้ย้อนหลังได้แล้วนะครับผม
ใช่ย้อนหลังได้ครับผมใช่
ในไหนนะ
ใน ดี วี ดี ในไหนนะครับ
ในดี วี ดีนะครับต้อง pre-order นะครับทุก
อ๋
Pre-order
คนครับครับผมก็ไปไปรับจองกันได้นะครับผม
อ อืม
อ่า
pre-order เนอะ pre-order
Pre-order Pre-order
วันนี้วันสุดท้าย
พีวันวันนี้วันสุดท้ายนะครับโอ้โห
วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับจะบอกว่า
อืมอืม
วันนี้นะครับผม
มันเป็น
คนอื่นเขาพรีเวดดิ้งไปแล้วนี่ยัง pre-order อยู่เลยก็อยากให้ทุกคนมีความสุขไงแล้วก็อยากให้เซ็นทรัลอยู่กับเราไปนานๆอ่ะไงต่อครับยังไงต่อฝากผลงานต่อ Instagram ไหมจุงดัง Instagram ไหมเพราะว่าล้านกว่าคนแล้วตอนนี้ล้าน follower แล้วทั้งสองหนุ่ม
อ๋อ
อ๋อ
อืมอืม
อ่ะครับผม
ครับผมก็ฝาก ไอ จี แล้วกันครับผม C
ฝากไอ จีด้วยนะครับผม ไอ จี พวกเราก็ อืม สะกดยากนะ <laughs> เราเล่นก็ดังณัฐชัยกับเชน underscore ซี เจ นะครับผมอ๋อ
อ่า เออฝากให้ผมเลยเหรอเออ
แน่นอนแน่นอน
เก่งมากเก่งมาก
คือต้องบอกได้เลยนะครับว่าขอให้จุงกับดังเนี่ยนะครับผมงานเยอะๆแล้วก็สุขภาพเนี่ยต้องแข็งแรงไว้ก่อนนะแล้วที่สำคัญเลยขอให้แฟนคลับพวกคุณเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีคนรักมากขึ้นเรื่อยๆอย่างวันนี้ผมแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ยคุณแบบทำให้พวกเราตกหลุมรักได้เลยเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบการวางตัวการเตรียมการบ้านมาอย่างดีนะครับผมแล้วก็เป็นงานมากครับวันนี้ขอบคุณ
อ่า
อ่าขอบคุณนะครับ
จริงๆนะครับผมขอให้แบบงานเยอะๆเลยแล้วก็ที่สำคัญก็มีผลงานใหม่ๆออกมาเรื่อยๆเนาะอย่างอย่างเรื่องเพลงมีไหมแบบหลายคนบอกเมื่อไหร่จะร้องเพลงด้วย
ขอบคุณครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวให้อวยพรแต่ว่าเดี๋ยวขอผมอวยพรก่อนอ่าก็ขอให้แบบเจอกันบ่อยๆเจอกันแบบยาวๆนะ
อ๋อ
อ่า
อ่ะมาอวยพรเซ็นทรัลกันดีกว่าเนาะ
อ่าโอ้ยพอเซ็นทรัลกัน
ได้เลยครับ
ได้เอาใครก่อนดี
ครับผมในโอกาสเอ่อ
โอเค
อ่าได้ได้นะ
เอาเอาไปเอาเลยเอาเลยเริ่มเลย
ฮะ อย่าอย่าเริ่มเลยเริ่มเลยครับผม
เริ่มเลยเริ่มเลย
ครับผมก็ในโอกาส เจ็ดสิบห้า ปีครบรอบเซ็นทรัลนะครับผมพวกผมสองคนนะครับก็อยากจะอวยพรให้เซ็นทรัลนะครับผมอยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับผมเป็นเอ่อ
ร่มโพล่มไทรอะไร
ศูนย์
เป็น super department store ของ
เงี้ยเหรอ
อ่า
ประเทศไทยเลยนะครับผมใช่แล้วก็มีเปิดสาขาใหม่เรื่อยๆเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ขอให้อยู่เป็นนานๆเลยนะครับผมอยู่ไปแบบพันปีเลยครับโอ้
ครับผม โอ้โหพันปี
พันปี
ครับผม
พันปีเราก็ไม่อยู่แล้ว
อยู่ในใจไงเออ
แต่อยู่ในใจเสมอนะครับผม เราขอให้ร้านอาหารอร่อยอร่อยมาเปิดเยอะๆเลยนะครับ
อ่า
ขายยอดขายดีพุ่งทะลุทลายเลยครับผม
ครับผม Happy Birthday นะครับ
เย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
้
เฮ้ย Happy birthday to you
to you
เอาจริงปะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับผม
เอาจริงแบบอย่างนี้แบบ Happy birthday Central
เนี่ยเออเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมเอาใหม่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 ใหม่
เออเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาไหมเอาไหม
หนึ่งสองสาม
สองสาม Happy birthday Central
Happy birthday ตึงตึง Happy birthday
Happy birthday Central
ตึงตึง
Happy birthday Happy birthday Happy birthday Central
ลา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 
ครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีนะครับวันนี้บอกได้เลยมีความสุขมากๆจริงๆนะที่ได้คุณสองคนมาเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมแห่งวินาทีประวัติศาสตร์นะครับผมในวันนี้เลยอ่ะถ่ายเซลฟี่กันดีกว่าเอ
อ่าได้เลยครับ
อมาลองถ่ายเซลฟี่กับด้านหลังกันดูนะฮะนี่เลยครับ
โอเค โอ้
ระวังนะระวังนะ
เปล่าเปล่าตกตกหลุมรัก
นี่อ่ะตบมือสิครับตบมือสิครับเฉียบนี่หรือที่มาของคำว่าหล่อลื่นนะครับนอกจากตกหลุมรักแล้วยังหล่อลื่นด้วยนี่วันนี้ขอบคุณนะครับ